คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำการเล่นในส่วนของตัวแอป FunDrama กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งแอปนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงแน่นอน แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำการอัปเดตนานพอสมควรเลยทุกคน ผมเพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับ เกือบ สี่ เดือนแล้วนะที่ไม่เล่นเกี่ยวกับแอปนี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการเล่นอีกครั้งละกัน ในส่วนของตัวแอปต่างๆที่ผมทำไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวช่วงนี้นะครับจะทำการทำคลิปบนในส่วนแอปต่างๆนะครับหรือว่าเกมต่างๆที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับเออส่วนแอปที่ใหม่ๆนะครับยังไม่ได้สอนหาเหรียญก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ทำทีหลังละกันเดี๋ยวมาทำแอปอื่นกันก่อนนะครับเออซึ่งสำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอเหมือนกันเลยนะครับที่จะเป็นเกี่ยวกับการดูนะครับเห็นไหมก็จะมีเกี่ยวกับซีรีส์แต่ละตอนนะครับให้เราเลือกดู
夏夜，你一个小小助理，竟然敢出卖我！
แต่ว่า จะเป็นซีรีส์ซับไทยนะครับ
跟我出去，我不会放过你！
ไม่ใช่พากย์ไทยข้อเสียก็คือจะเป็นซับไทยนะครับเออ
陆总，你以为你还犯的是经济罪吗？
ในส่วนของการหาเหรียญคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนหาเหรียญเช่นกันนะครับในส่วนของการหาเหรียญนะครับให้เรากดดูซีรีส์หนึ่งตอนนะครับปึ๊บเห็นไหมทุกคน
你苦心经营找我报仇，
จะเจอในส่วนของตัวนี้นะครับวงกลมเฮ้ยเปลี่ยนสีก่อนนะทุกคน
难道就没想过你们盛家家大业大，
เป็นสีฟ้าละกันนี้
靠我一个人是不可能全盘吃下的？
จะเป็นตรงนี้นะครับที่ผมวงกลมไว้ให้เรากดคลิกเข้ามาทันทีแต่ว่า
夏夜，我承认你有点本事，
เราจะต้องรอให้ครบจำนวนก่อนนะครับเห็นไหม
但如果我死了，你就永远也没法知道害死你爸妈的真凶是谁。
เพิ่มขึ้นครั้งละสี่สิบหกสิบนะครับ เราจะต้องนะครับเพิ่มขึ้นให้ครบอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับตามที่เขากำหนดไว้อย่างเช่นตัวนี้นะครับครบสองร้อยห้าสิบรับทันทีสองร้อยห้าสิบเหรียญตอนนี้ครบห้าร้อยก็จะได้รับห้าร้อยเหรียญนะครับซึ่งเราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับคูณสองได้นะครับด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นรับรางวัลนะครับจากการดูช็อตนะครับสูงสุดนะครับ
那个人会。
ห้าพัน นะครับในแต่ละวันเออไม่ใช่นะครับไม่ใช่ในแต่ละวันนะทุกคนก็คือจะเป็นรางวัลสูงสุด สองพันห้าร้อย นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับก็คืออันสุดท้ายนะครับเราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับคูณสองได้อะไรประมาณนี้นั่นเองแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวกดออกก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการสอนเพื่อนๆหาเหรียญคร่าวๆด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับหน้าแรกก็คือจะมีตัวนี้นะครับเห็นไหมทุกคนตัวนี้เปลี่ยนสีอีกทุกคนปึ๊บเป็นสีดำแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับให้เรากดเลือกตัวไหนก็ได้นะครับในเหรียญตัวนี้นะครับสี่ตัวปึ๊บกดเลือกเลย บางตัวนะครับเราก็จะได้รับเหรียญเยอะ บางตัวก็อาจจะได้รับเหรียญน้อยเป็นไปได้นะครับ เออ ประมาณนี้เลย ด้านล่างนะครับก็คือจะมีอย่างเช่นนะครับ วิดีโอต่างๆนะครับ เออ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการจัดอันดับวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว นวนิยายอ่านเพื่อรับเหรียญเช่นกันนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็ดีดอยนะครับ มีตัว นวนิยายนะครับ หรือว่านิยาย แล้วก็จะเป็นตัว ซีรีส์ให้เราดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกิจกรรมใหม่ก็คือจะเป็นแบ่งปันคอย สิบ ล้านนะครับ เออ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มั่นใจนะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งผมก็ลงไปทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ผมมีอยู่ที่ประมาณ สองล้านนะครับ แต่ว่าก็ สามารถได้รับ เพิ่มด้วยแหละนะครับ จากการทำภารกิจ เออ ผมใส่ไปทั้งหมด หนึ่งแสน นะครับ ก็คือจะเป็นท็อปที่เขาใส่เหรียญไว้เยอะๆ เห็นไหมทุกคน ตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับ ท็อป หนึ่ง ใช้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ หรือว่าได้ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเช่นกัน เดี๋ยวดูการบันทึกก่อน ขยายขยายทุกคน ปึ๊บ ตัวนี้ก็คือจะเป็นท็อปต่างๆนะครับ ในการเล่น ก็คือจะมีเกี่ยวกับการเล่นต่างๆนั่นแหละนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับคำเชิญนะครับ เชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลเวลสอง เฮ้ย เลเวลสามนะครับ ก็จะได้รับเหรียญเยอะไปกว่านี้นะครับ เออ สำหรับภารกิจในการรับนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นนะครับ คุณจะได้รับรางวัลหลังจากนะครับ เพื่อนของคุณ อะไรเล่นอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็วิธีการหาเหรียญก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของการถอนเงินให้เรากดคลิกเข้ามาตรงนี้หนึ่งครั้งปึ๊บ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เฮ้ย กดผิดทุกคน เลื่อนลงมาแล้วก็ไถ่ถอน แล้วก็จะเจอรูปร่างหรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ขั้นต่ำก็คือจะเป็นอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ สูงสุดในการถอนเงินก็คือจะเป็นอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งการถอนเงินนะครับจะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน หนึ่ง ก็คือจะเป็น True Money Wallet สอง ก็จะเป็น PayPal นะครับ สำหรับการถอนเงินจะประมาณนี้นั่นแหละนะครับ ในคลิปนี้จะต้องขออนุญาตเพื่อนนะครับ ลาไปก่อน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าอยากจะเล่น สามารถเข้ามาทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนดาวน์โหลดอยู่ ในคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ